ใช่ไหมเวลาคนเลือกพรรคก้าวไกลทำให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนเยอะแล้วมาได้ปฏิริษีเยอะเลือกสองใบ
อ่า
แก้ปัญหาเลือกสองใบไปเลย
แล้วคนละเบอร์เออเอาแม่งวุ่นวายชิบหายเออ
อ่าคนละเบอร์อีกเอาย้ายเบอร์เดียวเบอร์เดียวมีปัญหาคนละเบอร์
เออ
สุดท้ายก็สู้ก้าวไกลไม่ได้อีก
เออ
อันนี้คุณก็บอกมาแก้มาแก้แบบไอ้ไอ้
ไม่ให้มีปาร์ตี้ลิสต์แล้วอืม
ไม่ไปลิส ก็ยิ่งผมว่ายิ่งสู้ไม่ได้อีก อ่า
ไม่ต้องมีแล้ว เพราะว่าสกัดก้าวไกล อันนี้คุณเทพไทยมองยังไงบ้างคะ
คือก็อาจจะคิดนะผมว่าก็อาจจะคิดคือ คือถ้าหากว่าไม่มีเขาเรียกไม่มีไฟก็ไม่มีควัน
อืม
นะ แล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์แกก็อ้างว่า คนในเพื่อไทยซึ่งแกก็อยู่กับเพื่อไทยอ่ะก็ก็มีแหละผมผมว่าต้องมีคนคิดเรื่องนี้
อืม
อ่าเพราะอะไรเพราะเขาคิด ที่จะกำจัดพรรคก้าวไกลมาตั้งแต่รอบแรกแล้ว ตอนแรกรอบแรกสสสระบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน พรรคก้าวไกลได้ไปเกินครึ่ง
อืม
เพราะแก้รัฐธรรมนูญตัดให้เหลือร้อยให้เหลือน้อยตัดก้าวไกลออกย้ายก้าวไกลได้กับสอง
เออ
เลือกสองใบเลือกใบเดียวพรรคก้าวไกลได้เปรียบใช่ไหมเวลาคนเลือกพรรคก้าวไกลทำให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนเยอะแล้วมาได้ปฏิริษีเยอะเลือกสองใบ
อืม อ่า
แก้ปัญหาเลือกสองใบไปเลย
แล้วคนละเบอร์เออเอาแม่งวุ่นวายชิบหายเออ
อ่าคนละเบอร์อีกเอาย้ายเบอร์เดียวเบอร์เดียวมีปัญหาคนละเบอร์
เออ
สุดท้ายก็สู้ก้าวไกลไม่ได้อีก
เออ
อันนี้คุณก็บอกมาแก้มาแก้แบบไอ้ไอ้
ไม่ให้มีปาร์ตี้ลิสต์แล้วอืม
ไม่ไปลิส ก็ยิ่งผมว่ายิ่งสู้ไม่ได้อีก
อืม
คือการเลือกตั้งถามว่าผมชอบไหมคือคือผมชอบนะไม่มีปฏิริษีผมก็ชอบ
เพราะอะไรคะ
คือคือผมคิดอย่างนี้ว่าคือประเทศไทยเนี่ยเราเราปกครองในระบบรัฐสภา เราถอดแบบมาจากประเทศอังกฤษ
อื
อืม
เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์
ม
อืม
ค่ะ
เพราะระบบรัฐสภาที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็เราก็คืออังกฤษเราก็ถ่ายทอดมาอังกฤษ เพราะที่อังกฤษเนี่ยหนึ่ง ไม่มีปฏิริษี
อ๋อ
อืม
แล้วก็รัฐมนตรีทุกคน ต้องเป็นสส
อืม
อ
ไม่เป็นืสสเขาไม่ให้
ม
อืม
อ่า
อ๋อ
คราวนี้เราก็ถือแบบนี้มาตลอดมาจนถึงรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ พอรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ก็เปิดให้นักวิชาการร่าง พอนักวิชาการร่างนักวิชาการที่จบมาจากฝรั่งเศสก็เอาแบบฝรั่งเศสมาผสมเป็นปาร์ตี้ลิสต์
อ๋อ
ไอคนที่จบเยอรมันก็เอาประเภทดองเอาดองมา
เออเออใช่ใช่ใช่
มามามาร่วมด้วยอ่ามาร่วมด้วยมาร่วมด้วยเลยมาเป็นผสมไงหัวมันกูท้ายมังกรไงมาเป็นผสมพอมาเป็นผสมก็ สอไอไอคนที่ร่างก็มีความคิดไงเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักวิชาการเป็นผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่บนหอคอยนาช้าง กูถ้าไปลงเลือกตั้งกูสู้กูไม่ได้แน่
เออ
อืม
เออกูออกแบบแบบนี้ว่าเผื่อเผื่อเขาจะเชิญกูกูก็ไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์กูก็เป็นเทคโนแครตให้เขากูก็ได้เป็นสว
เออ เออ
ก็ได้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์บ้าง
เออ
มันก็คิดแบบนี้ก็เลยใส่แบบนี้มา
อืม
อืม
พอใส่แบบนี้มาปั๊บใช้รอบแรกปั๊บ
อืม
คราวนี้เนี่ย ผู้อาวุโสในพรรค ขี้เกียจจะลงเขตแล้วนี่ใช่ไหมล่ะเพราะลงเขตต้องไปไหว้ชาวบ้านไปไหว้เด็กไปอะไรคนอายุเจ็ดแปดไปไหว้เด็กเออ
โอ้เดินอยู่นั่นนะเออ
เดินลำบาก พอมีปาร์ตี้ลิสต์ฮะขึ้นปาร์ตี้ลิสต์มานั่ง
เออ
ก็เลยเป็นได้สบายไงเป็นอายุเท่าไหร่ก็ได้ปู่ชัยเป็นจนคลานยังเป็นได้เพราะว่าแกมาอยู่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยแต่ว่าถ้ามีปาเขตแกก็ไปไม่ได้แล้วใช่
เออ เออใช่ เออใช่ อ่า
อ
ไหมล่ะเออื
ม
แล้วพอพอหลังจากนั้นปั๊บไอ้คนที่ เป็นสสเขตเนี่ยมันต้องรับผิดชอบเยอะ หนึ่งก็ไปงานศพงานบวชงานผ้าป่ากฐิน
เออใช่
ทหารใหม่ไปกองสารพัดก็ต้องไป
เออ
อ่าไปแล้วก็ไปไหว้คน
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์ไม่ต้องไป
เออ
ใช่ไหมล่ะอ่าคราวนี้พวกนายทุนอีกนายทุนก็ชอบมีปาร์ตี้ลิสต์พอกูจ่ายตังค์ร้อยสองร้อยล้านให้กับพรรคกูอยู่ปาร์ตี้ลิสต์ดีกว่า
เออ เออเบอร์ต้น
เรื่องเออเรื่องอะไรกูไป ลงไปสู้กับชาวบ้านเออแล้วไปเหนื่อยเปล่าๆกูได้เบอร์ต้นๆอยู่แล้ว
อ่าลงพื้นที่อืม
เออ
กูจ่ายตังค์เป็นนายทุนกูได้
เออใช่
อ้าว
อืม
สอบพรรคการเมืองชอบไหมพรรคการเมืองเล็กๆก็ชอบอีก
เออ
พอเดี๋ยวกูขายกูไม่มีตังค์กูก็ขายไปที่นั่งสองที่นั่งอ่าอ่าหนึ่งอ่ะสองจ่ายตังค์มาช่วยดูแลหน่อย
เออ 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 เออเออ เออเออ
อ่ากูก็จ่ายอ่าก็ได้อีก
เออใช่
มันก็สมประโยชน์ไงมันผมเลยฟันธงไปเลยเนี่ย
อืม
บอกว่าไม่มีทางเลิกได้หรอกเชื่อผมเหรอ
อ๋อ
เพราะมันเป็นประโยชน์ของทุกฝ่ายไง
เออ
อ
ใช่ใช่
เออแต่ว่าถ้าคุณจะเอาแบบอังกฤษคือผมไม่ติดถ้าคุณจะเอาแบบอังกฤษเนี่ยคุณก็ทำแบบอังกฤษมาเลย
ืม
เออแล้วสสนี่ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ
อืม
เออ
เอออย่าเยอะสสนี่ไม่จำเป็นต้องเยอะ
ห้าร้อยนี่
เยอะไป
เยอะเออ
ห้าร้อยเนี่ยคือคือตอนนั้นเนี่ย ผู้แทนมันมีอยู่สี่ร้อยอยู่แล้วแต่ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์ปีสี่สิบนะ
อ่า
อ๋
อ่า
ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์คราวนี้พอเพิ่มปาร์ตี้ลิสต์จะไปตัดสสเหลือสามร้อยปาร์ตี้ลิสต์สักร้อยเป็นสี่ร้อยก็มันก็อะไรอยู่ไงเพราะว่าคนเป็นเขตอยู่แล้วเนี่ยมันก็อยากจะลงเขตมันจะอยู่เขตก็เลยบวกเข้าไปเอาร้อยนี่มา
อ อืม อ๋อ
เอ
แถม
อ๋
อ
ก็เลยเป็นที่มาของสภาห้า
อ
ห้าร้อยไง
ร้อยไงเออ
เออสภาไม่ใช่อย่างอื่น <chuckles>
ไม่ใช่โจรห้าร้อยสภาห้าร้อยก็เป็นก็เป็นสภาห้าร้อยเนี่ยแต่จริงๆในประเทศไทยเนี่ยผมไปดูเทียบเคียงกับญี่ปุ่นเทียบเคียงกับประเทศต่างๆแล้วเนี่ยโดยสัดส่วนประชากรแล้ว มีสักสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบพอ
อ๋อ
ถ้ามีสามร้อยห้าสิบหรือสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะประหยัดงบประมาณไปเยอะมาก
อ๋อ
ตอนที่เป็นไตเนี่ยก็จะไม่ไหวอยู่แล้วฮะแต่นี้มาพอบวกโควิดกินอะไรไม่ได้เลย
เออ
เห็นน้ำเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดินไปไม่ได้นะฮะพอเดินปุ๊บต้องเกาะเตียงเลยพี่ชายผมดูในไอ้นี่ในโทรทัศน์ว่าก้านตองเนี่ยกินแล้วดีก็ได้ของพี่นะโอ้บางวันปวดหัวก็มาปุ๊บปวดตุ๊ดๆเดี๋ยวนี้ไม่มีปวดหัวนะฮะผมไม่ปวดหัวแล้ว
โอ้โห โทรทัศน์ เออ